คำพูดผม ที่มันสั่นสะเทือนออกไป คุณรับรู้ได้ อันไหนของจริง อันไหนของไม่จริง ผมไม่ได้บอกว่าคนนั้นเก่ง คนนี้ไม่เก่ง ผมไม่รู้เลย ผมรู้แค่ว่าตัวคุณน่ะ อยากให้คุณเจริญที่สุด เพราะฉะนั้นคุณต้องหาสิ่งที่มันดีที่สุดอยู่แล้ว แค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณเอาภาพในหัวมาก่อน ให้มันอยู่ในนี้ก่อน นะ เพราะวันเนี้ยทุกวันเนี้ยเวลาคุณไม่ชอบใคร คุณนึกถึงหน้าคนที่คุณทะเลาะล่าสุดซิ หรือไม่ชอบล่าสุดซิ จะเป็นใครก็ได้ คนที่บีบแตรใส่คุณ เพื่อนร่วมงาน นั่นแหละ มันจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น โฟกัส หรือที่ผมกำลังจะบอกว่า ทำงาน ภายใน บางคนบอกว่า เมื่อกี้ผมไม่ใช้คำว่าโฟกัส เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าโฟกัสทุกคนโฟกัสอยู่แล้ว ฉันอยากเจริญ ฉันอยากรวย ฉันอยากถูกหวย อยากได้รางวัลที่หนึ่งโฟกัส โฟกัส มันไม่ใช่ นะ มันต้องรู้จักการทำงานภายใน คุณคิดว่าคุณเดินไปสมัครงานเนี่ย แล้วคุณบอกว่าผมนะ ซ่อมรถเป็น นะ ใครก็อยากได้คนที่มีประสบการณ์ซ่อมรถทั้งนั้นแหละ คุณเดินไปบอกซ่อมรถเป็นแล้วคุณไปเรียนรู้ข้างหน้าเนี่ย หรือคุณแค่เปลี่ยนยางก็ยากละ มันไม่ได้ มันต้องรู้ขั้นตอน ใช่ไหม การทำงานแต่ละอย่าง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะฉะนั้นทำงานภายนอกก็ไม่ได้เรื่องเล่นๆ ภายนอกทำงานเพื่อให้ได้เงิน แต่ทำงานภายใน ให้ได้สิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำงานภายในของเราได้อย่างไร ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานออนไลน์ มีงานเป็นของตัวเองนะ มีกิจการเป็นของตัวเองนะ ตอนนี้เนี่ย เรา จะทำงานภายในได้อย่างไร ต่อให้คุณเป็นเจ้าของกิจการ ต้องทำงานอย่างไรล่ะภายใน เหมือนที่ผมบอกนะ ว่าเราเนี่ยไม่เคยทำงานภายในเลย ตื่นเช้าขึ้นมาเราเริ่มทำงานภายนอกแล้ว นะ กินข้าวก็ทำงานภายนอก กินข้าวทำอะไรก็อยู่กับภายนอกหมดนะ แต่เราจะทำงานภายในของเราได้เนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก็คือ เนี่ย รู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร แน่นอนทุกคนบอกโอ้ย ฉันน่ะต้องการเงินอยู่แล้ว ก็เลยลุกไปทำงานภายนอกไง แต่จำไว้ว่าถ้าคุณทำงานภายใน คุณไม่ต้องลุกไปทำอะไร แล้วเงินมันเข้ามาหาเอง ฟังดูแล้วตลกนะ ฟังดูแล้วสวนกระแสนะ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ เชื่อเถอะ นะ เริ่มจากทำตรงเนี้ยภายในก่อน แล้วเดี๋ยวภายนอกมันวิ่งเข้ามาหาคุณเอง โอกาสต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ นะ นั่นแหละมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง นะ คราวนี้ กระดาษ นะ หนึ่งแผ่นนี้ เขียนว่าอะไรดี ผมขอนึกก่อนนะ พูดไปแล้วก็ลืมเนาะ ขนลุกขนลุก การทำงานของเราเนี่ย ทำงานภายนอกกับภายใน ผมได้ดู สาเหตุ บอกสาเหตุที่เอากระดาษมาก่อน วันนี้ ใครเป็นพ่อหรือแม่คนบ้าง พิมพ์1 ใครเป็นลูก พิมพ์2ใครเป็นพ่อกับแม่เนี่ยพิมพ์1ใครเป็นลูกพิมพ์2คือฉันยังไม่มีครอบครัวพิมพ์2ใครเป็นพ่อคนหรือแม่คนพิมพ์1ครับ ผมอยากไอ้นี่ก่อนเพราะวันนี้ผมมีเรื่องจะพูดเรื่องนี้ด้วย1 2นะมีทุกคนนะ ใครเป็นพ่อกับแม่คนพิมพ์1ใครเป็นลูกพิมพ์2ครับ นะ วันนี้ต้องพูดเรื่องนี้ทั้ง1ทั้ง2เยี่ยม นะ2 2 1 1 2 2นะ พอดี อย่าว่าผมนะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ผมอาจจะผิด ผมต้องขอยกมือไหว้ไว้ตรงนี้เลยผมอาจจะผิดแต่ผมไม่สบายใจ เวลาเห็น มี อินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่มีอิทธิพลหรือสื่อต่างๆเนี่ยที่เขาไปสัมภาษณ์ว่า ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไหมลูกไม่ได้ขอให้เรามาเกิดนะหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปถามเขาทำไม ไปเสี่ยมทำไม คุณดูสื่อที่เราเสพทุกวันนี้มีใครเห็นพวกอะไรแบบนี้บ้างว่า ลูกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงพ่อแม่หรอกนะเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้อะไรนะลูกไม่ได้ขอเกิดอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเสี่ยมทำไม นะโดยส่วนตัวนะจริงๆแล้วเป็นเพราะสื่อนะครับ สื่อพวกนี้แหละ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับครอบครัวหรือพ่อแม่ลูกอะไรเลย แต่เพราะสื่อ คนที่เสพปุ๊บเอ้าฉันไม่จำเป็นต้องเลี้ยงพ่อแม่นี่หว่าหรือการเลี้ยงพ่อแม่เป็นเรื่องผิดเรื่องถูกไม่มีผิดไม่มีถูกเลย นะแล้วไม่ใช่การเลี้ยงไม่ใช่การอะไรด้วย เพราะ ตัวผมเอาตัวเองเป็นตัวตั้งนะอาจจะผิดนะครับขออภัยนะตัวผมเป็นพ่อคน สิ่งที่ผมต้องการตอนมีลูกเนี่ย วินาทีแรกผมไม่ได้ต้องการให้เขาเลี้ยงหรอก ผมถามตัวเองว่า เราจะเป็นพ่อแบบไหนให้ลูกนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวัง ผมไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาเลย แล้วผมเชื่อว่าพ่อกับแม่ทุกคนที่เป็นพ่อกับแม่คิดเรื่องนี้ ไม่มีใครคาดหวัง แต่ผมเข้าใจนะบางครอบครัวก็พูดอ่ะเฮ้ยเอ็งอย่างนั้นมึงอย่างนี้คือสภาพแวดล้อม แต่ณวันนี้ปัจจุบันเนี้ยผมเนี่ย เป็นพ่อ สิ่งที่เราคาดหวัง คือคาดหวังตัวเองจะเป็นพ่อคนยังไง แล้วสิ่งที่เราคาดหวังอีก ตัวผมจะเป็นสามียังไง ตัวผมจะเป็นครูเนี่ยที่สอนคุณยังไง นี่คืออาชีพผม ผมไม่ได้บอกว่าเป็นครูงั้นผมต้อง ทำตัวให้น่าเชื่อถือ นะเมื่อกี้ยังทาลิปมันอยู่เลยโชว์เลย นะ อะไรมันก็ผิดพลาดได้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือการเป็นครูเนี่ย ผมจะเป็นครูให้คุณยังไงไม่ใช่ว่าเป็นครูทางไงให้นักเรียนเคารพพวกเองต้องเคารพฉันนะอย่างนี้มันไม่ดีนะอย่างนั้นมันไม่ดีนะ หรือเป็นพ่อแม่เนี่ยมาคาดหวังอะไรกับฉันเนี่ยอย่างง้นอย่างนี้ไม่ เป็นลูกเหมือนกัน คุณจะเป็นลูก นะ ยังไงนี่คือคุณคาดหวังกับตัวเองนะคุณจะเป็นลูกยังไง แต่ทุกวันนี้สังคมมันเสี่ยม ผมพูดแบบนี้เลยนะเพราะ เขาชอบความแตกแยก ชอบให้ทุกอย่างมันแตกแยกแต่ผมเชื่อว่าจริงๆไม่มีใครอยากแตกแยกหรอกไม่มีใครอยากทะเลาะกันหรอกแต่คุณลองสังเกตดูนะ 80% ที่คุณเลื่อนฟีด Facebook ไป 80% เลยเป็นการทะเลาะกันเป็นการแสดงความคิดเห็น ของตัวเองต่อผู้อื่น นะ คิดเห็นอะไร ตัวเอง ไปที่ใครผู้อื่น แล้วก็มีกูรูเยอะมากว่านี่นะคำคมต้องเป็นอย่างนั้น นะไอ้นู่นต้องเป็นอย่างนี้ไอ้นั่นต้องเป็นอย่างไม่ต้องเป็นอะไรเลยชีวิตมันไม่เหมือนกัน สภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน แต่ณวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสภาพแวดล้อมอะไรผมต้องขอโทษนะครับ ไม่ว่าคุณจะเกิดในครอบครัวที่ดีหรือไม่ดี วันนี้ถามว่าคุณจะเป็นลูกแบบไหน ฉันจะเป็นพ่อกับแม่แบบไหน หยุดโทษ นะครับปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นเดียวเท่านั้นคือ เอาซีซั่น1ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่น2ที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ราคาแค่ 16,900 บาทจาก 19,800 บาทนะครับ เรียน15วันซีซั่น1และ15วันซีซั่น2พร้อมกันเท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา30วันเต็มๆในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออะไรกฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไงการเขียนบันทึกยังไงก่อนนอนทำยังไงหลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไงหายใจยังไงระหว่างวันทำอะไรนะยังไม่พอซีซั่น2มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะการนั่งสมาธิในควอนตัมนะรวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่น2เนี่ยมีผู้สอนรับเชิญ3คน นะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึงแต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะลึกนะอันนี้ลึกนะแล้วก็ยาวมาก นะแล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะอีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวยผมงงมากเลยว่าคือผมให้อิสระนะว่าดูซิว่าเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ มีคนขอบคุณเขาด้วยนะในถ้าใครได้ดู ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะ ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับไปดูได้นะ ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึง3ท่าน นะครับ ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะเพราะฉะนั้น เต็มๆครับเนื้อหา30วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะมีอีกครับเพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมี นะครับก็คือครบองค์รวมในนั้น